ก็ขอเจริญพรตรงนี้เป็นแค่อุทยาน วังมัจฉาก็จะมีรูปสัตว์พวกปลาพวก สิ่งเล็กๆน้อยๆอาจจะมีนี่มีอ้อยสดๆนะโยม เข้าใจว่าคนคงจะบนอะไรสักอย่างหนึ่งฮะมีอ้อย มีดอกไม้ดอกกุหลาบสีแดงแต่วันนี้หลวงตาก็มากับทีมงานช่างภาพก็จะเอานำอาหาร มาเลี้ยงนะเลี้ยงปลาที่อุทยานวังมัจฉาก็เป็นกิจวัตรประจำวันที่หลวงตามีโอกาสมีเวลาว่างก็จะมาเลี้ยงครับ เป็นการให้ทานให้อาหารสัตว์นิยมมีโอกาสก็พาเด็กๆเล็กๆหนูๆน้องๆพามาเลี้ยงปลา มานั่งพักผ่อนหย่อนใจกันบริเวณ อุทยานวังมัจฉาด้านหลังวัดวัดหัวกระบือนี่นะก็จะมีปลามากมายมหาศาลเนี่ยนี่ปลาสวายโยม เพียงแต่โยนนิดนึงเขาก็มาแล้วเนี่ย นี่ปลา งั้นเด็กๆเล็กๆพอเขาเลี้ยงปลาเขาก็จะสนุกสนาน รื่นเริงก็จะทำให้เขาไม่เคร่งเครียด อย่างหนึ่งเด็กที่แม้แต่เป็นโรคออทิสติกเนี่ยโยม ถ้าโอ้มันปลาดุกก็มีนะถ้าเราพาเข้ามาบ่อยๆเนี่ยประสาทเขาจะตื่นตัว จะเป็นเด็กที่ สมองกลับมาเหมือนเดิม ต่อไปก็เรียนหนังสือหนังหาดูตำรับตรา เมื่อ ประสาทเขาตื่นตัวแล้วศึกษาเราเรียนแล้วก็อาจจะ ได้ มาช่วยกันบริหารประเทศชาติพระศาสนา ของประเทศไทยให้เราเจริญรุ่นหน้าสืบต่อไปก็ เป็นได้นะก็ขอเจริญพร
วัดหัวกระบือ บางขุนเทียน กรุงเทพมหานคร วัดในประวัติศาสตร์ สถานที่ประดิษฐานหลวงพ่อโต พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์สมัยอยุธยาอายุกว่า 274 ปี ชมรถโบราณสุดคลาสสิก พร้อมนมัสการหุ่นขี้ผึ้ง สมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ไถ่ชีวิตโคกระบือ ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ วัดหัวกระบือ บางขุนเทียน กรุงเทพมหานคร